สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่สิบสามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เช้าวันอาทิตย์ เราได้ทำการตักบาตรกันเมื่อกี้ พระเราได้พระเราได้ล่าเริงที่ได้ตักบาตรตักบาตรในพื้นที่ เราจะตักบาตรกันเฉพาะวันสำคัญ พอดีโยมน้อยกว่าพระ นะครับ เมื่อวัน วันที่ผ่านมา ก็เลยบอกว่ามาตักวันอาทิตย์แทนแล้วกัน ถึงมาวันอาทิตย์โยมก็น้อยกว่าพระอยู่ดีนั่นแหละ แต่ก็ ญาติโยมก็มีความสุขใจที่ได้ตักบาตร แต่รวมๆความแล้วญาติโยมมากกว่าพระนะ นั่นแหละ พระของเรามีทั้งหมดปีนี้ยี่สิบเจ็ดรูปนะครับ ยี่สิบเจ็ดรูป เข้าพรรษาปีนี้ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรข้าเองร่างกายก็ไม่ค่อยดี ไม่ได้ไปเดินบาตรกับเขาหรอกนั่งเฉยๆบาตรก็บินมาหา เป็นปาฏิหาริย์แห่งการใส่บาตรมากเลย
เทวดาใส่บาตรครับ
ใส่ครับ ใส่กันว่างเปล่า
ต้องใส่ครับ แต่ขนมครับ
เออ
ไม่ใส่มาก
วันนี้ก็สิบโมงครึ่งละ ก็คุย ฟังสั้นๆ เกี่ยวกับคำถามที่ผ่านมา เกี่ยวเรื่องอินทรีย์ห้ากับอินทรีย์หก
ครับ
เอ๊ะทำไมถึงเป็นอินทรีย์ห้า
อืม
แล้วทำไมถึงเป็นอินทรีย์หก
ครับ
เราพูดให้ฟังถึงอินทรีย์ห้าก่อน อินทรีย์ห้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอายตนะนะครับ
ครับ
แต่เป็นเรื่องของศรัทธา
พละห้า
อืม
วิริยะ
ห้าพละห้าครับ
รวมรวมด้วย
พละห้าก็คือพละห้าครับ
อืม แต่มันใช้เหมือนกันหัวข้อเหมือนกัน
หัวข้อเหมือนกันเลย
ครับ
แยกออก
ก็คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา อันนี้เขาเรียกว่าอินทรีย์ห้า
ครับ
เนี่ยเขาว่ามั่วๆเหมือนกันนะ คำที่ให้มาเนี่ย ข้าไปค้นหาอยู่เมื่อเช้า
แล้วมันเป็น อี ซี ห้ายังไงครับ
ก็คือมีความศรัทธา ในการกระทำสิ่งต่างๆมีความเพียร
อืม ครับ
ในการกระทำต่างๆ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ
นั่นแหละ มันเป็นอินทรีย์มีความเพียร มีสติ ในการ ระลึกสิ่งต่างๆมีสมาธิ ในการตั้งมั่นสิ่งต่างๆแล้วก็มีปัญญาในการขบคิดต่างๆมันก็เหมือนกับศรัทธาคู่กับปัญญา สติคู่กับ
สัมปชัญญะ
สติ คู่กับ
สมาธิคู่กับวิริยะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สมาธิคู่กับ
วิริยะ
วิริยะ
ครับ
แล้วก็สติไม่มีคู่
ครับ อี ซี ห้าใช่
มันเป็นเรื่องของพละห้าเนี่ย
อืม
เรื่องของกำลังก็ใช้ตัวเดียวกัน
อืม
มันทำไมถึงใช้ตัวเดียวกันล่ะ ไอเนี้ย ข้าว่าการตีความมันไม่ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ การตีความไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แล้วคราวนี้เราก็มาฟังอินทรีย์หก อะไรคืออินทรีย์หก อินทรีย์หกก็คือ จักษุวิญญาณที่ผ่านทางประสาท
อืม
ทางจักษุวิญญาณก็คือ ผ่านทางตานี่หนึ่ง รวมความก็คือ ผ่านทางอายตนะทั้งหกก็คือทางตา หูลิ้นจมูกกายแล้วก็สมอง เนี่ยครับ แต่ในบาลีเขาจะจะพูดว่าตาหูลิ้นจมูกกายแล้วก็ใจ นั่นแหละมันต้องไปให้ความหมายคำว่าใจ ใจคืออะไร ใช่ไหม
ครับ
ใจคืออะไร แล้วใจมันอยู่ตรงไหนมันถึงได้เป็นอายตนะไม่มีบอก
ครับ
บอกแค่ความเป็นมโน
อืม
เป็นมโนประสาท
อืม
ในช่องต่อต่างๆเออ แต่ใจมันอยู่ตรงไหนไม่บอก นะครับแล้วก็ พูดแล้วไม่เกี่ยวกับสมอง ซึ่งเนี่ยไม่ถูกจริงๆก็คืออายตนะตัวที่หกก็คือสมอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงข้าก็ยืนยันตอนเนี้ย คนเดียวข้าก็ยืนยัน ว่าอายตนะตัวที่หกคือสมอง เพราะงั้นมันต้องรื้อความเข้าใจใหม่พอสมควร เพราะว่าเราใช้คำว่ามโนเนี่ย มโนเนี่ย เป็นอายตนะตัวที่หก แต่ที่ตั้งของมโนอยู่ที่ไหนไม่รู้เขาก็บอกอยู่ที่ใจแล้วที่ตั้งของใจอยู่ที่ไหนแล้วครับ อืม อึ้ง พูดไม่ถูก
มันลอยมันไม่มีฐาน
เออมันไม่มีฐานรองรับ
ครับ
ใช่ไหมนาที
ครับ
ที่ตั้งของใจใจดวงนี้เหรอ
ไม่
ไอ้นี่มันหัวใจสูบฉีดโลหิต มันไม่มีมโนมันไม่มีที่ตั้งมันไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นอินทรีย์หก นะครับ ก็คือเป็นที่ประสาท จักษุวิญญาณ นี่หนึ่งก็คือ ความรู้สึก ทางตา
ครับ
ที่วิญญาณมันครอง
อืม
ประสาทโสตะวิญญาณ ก็ความรู้สึกที่ได้ยินทางหู นี่ แล้วก็ คานะประสาทคานะวิญญาณก็คือความรู้สึกที่ได้ทางกลิ่น
ครับ
ก็คือตาคู่กับรูปนะครับ
อืม
หูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่น ลิ้นคู่กับรส กายคู่กับร้อนอ่อนแข็ง
ครับ
โผฏฐัพพะเหรอครับแบบนี้ไหม
นั่นแหละก็คือนั่นแหละ
โผฏฐัพพะ
ก็โผฏฐัพพะแหละกายคู่กับร้อนอ่อนแข็ง แต่เราไม่พูดภาษาบาลีเท่านั้นเอง
ครับครับ
กายคู่กับร้อนอ่อนแข็ง แล้วก็ สมองคู่กับความคิด ซึ่งสมองนี่แหละสร้างมโนขึ้นมา เพราะงั้นมโนมีที่ตั้งของ ของ ของอายตนะได้ ก็คือสมอง แต่ว่ามโนเนี่ย ไม่ใช่มันมันขึ้นอยู่กับสมองอย่างเดียว
อืม
มโนทาง
ตา
จักษุวิญญาณก็มีคือประสาททางมโน จักษุประสาทมโนจักษุ จักขุ หรือประสาทมโนโสตะ ประสาทมโนคานะประสาทมโนชิวหาก็ว่ากันไปเป็นประโยคของบาลี เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเรียนประโยคใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละมันก็ว่ากันไปตามอย่างนี้แหละ
อืม
ครับ
อ่า นั่นแหละเขาเรียกว่าอินทรีย์หก ซึ่งเรื่องของมโนเนี่ยทางตาก็มีมโน ทางหูก็มีมโน มโนมีมโนทั้งนั้นเลย
แล้วเราจะจับต้องมโนได้ยังไงครับ
อ้าว ทางตาแกหลับตาดูดิ มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
อืม
แกเห็นไก่ตัวสีขาวป่ะ
เริ่มเห็นแล้วครับ
เริ่มเห็นแล้ว
อืมแกเห็นช้างตัวโตไหมล่ะ
อืม
ถ้าสมาธิแกดีแกก็จะเห็นทางตานั่นคือมโนทางประสาททางจักษุ
อืม
ซึ่งมโนมันเกิดทุกช่องทาง
ครับ
นะครับมันมีของมันอยู่แล้ว มันของอายตนะไขอายตนะมัน มันไม่ใช่ว่าเกิดจากสมองคิด แต่เกิดจาก มโนทางจักษุมันมี เพราะมันโดนควบคุมโดย วิญญาณ นะครับ ส่วนพละห้าเนี่ย ข้าเข้าใจว่านะฮะ ก็ใช้ ไม่ใช่พละห้าส่วนอินทรีย์ห้าเนี่ย ข้าเข้าใจว่า ใช้ทางตาหูลิ้นจมูกกายเท่านั้นเองที่มันปรากฏขึ้นมา
คนละความหมาย
นี่ความหมายของข้า
อืม
เพราะว่าสมองเนี่ยอาศัยอายตนะทั้งห้าเนี่ยเกิด อย่างเงี้ย
ครับ
อินทรีย์ห้าเนี่ยค่อยสมภูมิหน่อย
อืม
มันไม่ใช่ไปซ้ำกับพละห้า
ครับอืม
นะครับ เพราะงั้นที่เขียนมาก็คือเกิดจากนักแปลเขาแปลกันมาอย่างนั้น พละห้าเนี่ยคือตาหูลิ้นจมูกกาย ไม่ต้องรวมใจ มันไปรวมอยู่ที่ใจที่ท่านเข้าใจแหละไปรวมที่สมอง เพราะสมองอะทำงานโดยโดยโดยผ่านอายตนะทั้งห้าคือตาหูลิ้นจมูกกาย เข้าไปเป็น เครื่องปรุงเครื่องคิด เครื่องจำแนกวิเคราะห์แยกแยะ คือล้วนแต่ใช้สมองใช้ใช้สมองทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่ใช้ใจ เพราะใจไม่มีที่ตั้ง
ใช่ครับใจไม่มีที่ตั้ง
มันไม่มีที่ตั้ง
อืม
ไม่รู้อยู่ไหนใจอ่ะแค่พูดสมมุติขึ้นมาลอยๆใช่ครับ
มันไม่มีตัวตน
เพราะว่าคำว่าใจเนี่ย ทางตาก็มีใจครับ หูก็มีใจจมูกก็มีใจ
อืม
ใจคืออะไร ใจก็คือสิ่งที่มาผัสสะทาง อายตนะนั่นแหละครับเรียกว่าใจ ใจเป็นอาการของจิต ที่มีอาการสะดุ้งตื่นขึ้นมา เราเรียกว่าใจ ใจคือสิ่งที่มี อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ
เจตสิกครับ
เจตสิก เข้ามาปรุงแต่ง เราเราเรียกว่าใจ
ครับ
นี่แหละใจอาการของใจเพราะฉะนั้นใจมัน มันเกิดขึ้นทุกอายตนะ คือ อินทรีย์ห้าแหละ คือเกิดทั้งหมดทั้งอินทรีย์ทั้งห้า นะครับ
ไอ้ใจตัวนี้เป็นวิญญาณไหมครับถ้าลงบาลี มันเป็นอาการของวิญญาณไหมครับหรือมันโดยรวม
ใจคือเป็นอาการของอาการผัสสะครับ
อืมเป็นอาการของผัสสะ
ผัสสะ ผัสสะทางตาเรียกว่าใจ ผัสสะปุ๊บ
เจตสิกเกิด
เจตสิกเกิด
ครับ
หูผัสสะปุ๊บเจตสิกเกิดคือการปรุงแต่งเกิด อะไรคือเจตสิก เจตสิกก็คือ
อนุสัยที่มันมีวิญญาณเกิด
เวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ นั่นคือเจตสิก
อืม
ที่มันเข้ามาทำงาน เนี่ย ข้าไม่ได้ไป ไปล้มล้าง ในสิ่งที่ ในสิ่งที่เขาเขียนมา
ครับเขาแปลมาครับ
นะครับศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสมองผัสสะจะเรียกว่าอะไรครับ ผัสสะ สมองผัสสะจาก อายตนะทั้งห้าครับ มันไม่ได้ผัสสะโดยตรงเพราะมันไม่มีตา สมองนี่รวมทั้งตาหูลิ้นจมูกกายเวลาผัสสะแล้วสมองไม่ต้องคิด ผัสสะแล้วสมองคิด ก็มีสมองไม่ต้องคิดก็มี
อืม
แต่ว่าความทรงจำและสัญญามันอยู่ที่ตา
อืม
รูปที่เห็นเนี่ย
อืม
สัญญาต่างๆอยู่ที่ตา แล้ววิญญาณก็ใช้ ตา
อืม
คือประสาท จักขุวิญญาณเนี่ย
แน่
นะครับจำแนกแยกย่อย
อืม
ในเรื่องของรูปที่มันปรากฏทางตา สมองไม่มีหน้าที่จำแนกแยกย่อย เวลาเราหลับตาเราจะเห็นภาพต่างๆนี่ไม่ได้เกิดจากสมองแต่เกิดจากตาที่มันมีสัญญา
อืม ครับ
มีประสาท
อืมอืมอืม
มีจักขุวิญญาณอยู่ เรา เราหลับตา แล้วเราได้ยินเสียงเสียงแม่เสียงพ่อเสียงอะไรก็ดีไม่ใช่สมองทำให้เกิดเสียง
อืม
แต่มันเกิดมาจาก ประสาทโสตวิญญาณมันทำงาน ประสาทวิญญาณทางโสตวิญญาณมันทำงานเราถึงได้ยินเสียง สมองไม่ได้ทำให้เกิดเสียงแต่เกิดจาก
ครับ
หูมันทำให้ มันมันทำให้แต่เกิดจากวิญญาณ
ครับ
ทำให้เกิดเสียงขึ้นมาทางหู เอ่อตาเวลาหลับตาแล้วเห็นภาพนั้นภาพนี้ไม่ได้เกิดไม่ใช่สมองทำให้เกิดภาพนั้นภาพนี้
อืมแต่จากสู่วิญญาณ
แต่แต่เกิดจาก จักษุวิญญาณก็คือวิญญาณ สร้างภาพขึ้นมาทางจักษุ เขาเรียกเป็นมโนจักษุวิญญาณ
อืม
ถ้าทางหูก็เรียกโสตวิญญาณ มโนโสตวิญญาณถ้าไปทางกลิ่น ได้กลิ่นโดยที่ไม่ต้องมีกลิ่นเป็นที่ตั้ง
อืม
ก็เรียกว่า มโนคานะวิญญาณ มันก็ไล่ไปเป็นมโนชิวหาวิญญาณมโนกายวิญญาณ ไอเนี้ยถึงสมควรเรียกว่าอินทรีย์ห้าได้
อืม
มันประกอบด้วยมโนพวกนี้ ทางสมองก็มีมโนก็คือความรู้สึกนึกคิดอีกนั่นแหละ
อืม
ก็เป็นอินทรีย์หกอยู่ดี
ที่รีบลงไป
พอเข้าใจใช่ไหมครับ วันนี้ข้าได้อธิบายให้ฟังถึงเรื่อง
อินทรีย์
อินทรีย์ เรื่องช่องต่อของอินทรีย์ห้านาทีเอง แต่คุยไปเป็นเยอะแยะไปหมด อย่างน้อยๆมันก็ได้ได้สัมผัส ตามความเป็นจริงได้ ว่า ในหนังสือในตำราเนี่ยที่เขียนเนี่ย ก็ไม่ใช่จะถูกนัก
ครับ
นั่นแหละ แต่เราไปผิดเรื่อง เรื่องมโนเรื่องเดียวนั่นแหละ
อืมครับ
เราไปเข้าใจเรื่องมโนเป็นเรื่องของใจกับธรรมอารมณ์ สร้างขึ้นมา
ที่เห็นเห็นเขวนะครับที่มันเริ่มเขวไป
แต่ว่าใจมันไม่มีที่ตั้งไง ต้องให้มันเป็นอายตนะ
ครับ
แต่อายตนะมันต้องมีที่ตั้งเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
มันต้องมีช่องต่อ
อืม
แล้วมันช่องต่ออยู่ไหน แบะแบะ รู้แต่ว่าใจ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 แต่ใจไม่มีที่ตั้งใจอยู่ไหนก็ไม่รู้ท่านว่าไม่นาที
ครับ
นั่นแหละ
แล้วอย่างความฝันล่ะครับ ความฝันนี่เป็นอาการของ
มันเป็นเรื่องของภวังค์ครับ ความฝันเป็นเรื่องของภวังค์
อืม
ทางจักษุวิญญาณก็มีทางโสตวิญญาณก็มี
อืม
ทางคิวคิวหาครบเหมือนกัน
อย่างนั้นไม่เรียกว่ามโนใช่ไหมครับอาการ
ไม่ใช่ครับความฝันความฝันไม่เรียกว่ามโน
อืม
แต่เรียกว่าเป็นภวังค์
เป็นภวังค์
เป็นภวังค์ที่แสดงออกมา มโนต้องประกอบด้วยสัมปชัญญะครับ
อืม คือ
แต่ความฝันมันไม่มีสัมปชัญญะนะครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ นั่นแหละ วันนี้เราก็คุยกันแค่นี้แหละครับ ให้ฟังถึงเรื่องอินทรีย์ห้ากับอินทรีย์หก พอเป็นสังเขปและพอเข้าใจ มันไม่มีประโยชน์กับคนทั่วไปหรอกครับ แต่มันมีประโยชน์กับพระที่ จะนำไป วินิจฉัยและพินิจพิจารณา เกี่ยวกับเรื่องการตีอวิชชานะครับ มันเป็นหมวดของเส้นทางการตีอวิชชา ท่านจะต้องตีมันให้แตก ถ้าท่านผิดไปสักส่วนหนึ่ง การตีอวิชชาก็พิกลพิการไป ท่านจะต้องถูกโดยแทงตลอด
ครับ
โดยการพิจารณาจนเห็นแจ้งขึ้นมา ใจที่มันเอ็นเอียง มาทาง เห็นแจ้งเนี่ยมันก็จะเป็นใจที่เอียงมาทางนิพพาน มันก็ละสิ่งลามกอะไรต่างๆมีความเข้มแข็งทางจิต วิญญาณสูง ทำมันลามกอย่างต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ทำ อย่างเช่น ทำที่เกิดจากความคิด ความคิด ความคิดเป็นลามก เยอะแยะซะหมดเลย ที่มันไม่ตรงกับพระธรรมวินัย นั่นแหละครับ ควรจะละมันไว้ แต่ถ้าทำตามใจของเราเอง ไม่มีทางหรอกครับ มันไม่ได้มันจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะนะฮะ มันก็เหมือนกับว่า พระพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสกล่าวกับลาหุน น้ำในกะลา น้ำในกะลาเนี่ยมีอยู่น้อย ท่านตรัสถามลาหุนว่าเนี่ย เห็นน้ำในในกะลาไหม ท่านว่าเห็นลาหุนว่าเห็นพะยาค่ะ เนี่ยน้ำในกะลาเนี่ย เนี่ย ถ้าสาดออกไปซะ ก็ยังมีน้ำติดอยู่กับกะลา ไอ้นั่นแหละ เราได้ชื่อเราเรียกว่า เนี่ย ความเป็นสมณะเนี่ยมีอยู่น้อยนิด เพียงแค่
น้ำติดกันละ
น้ำติดกะลาท่านเอง แต่อย่างนั้นก็ยังถือยังเป็นสมณะอยู่ แต่เป็นสมณะที่น้อยนิด สมณะคืออะไร สมณะคืออะไร
คนคนที่ออกบวชครับ
นักบวช
สมณะเพศก็คือคนที่คนที่ออกบวชอ่ะ
ครับ
คือความตั้งมั่นแห่งการบวชเนี่ยมันมีอยู่น้อยนิด ก็เหมือนกับน้ำที่มันติดอยู่กับกะลาเท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าอ่อนอินทรีย์ อ่อนการฝึกอบรมจิตภาวนา ก็ยัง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 ได้ชื่อว่าสมณะเพศอยู่ แต่ว่ามันอ่อนมันน้อย
ได้ชื่อว่าผู้ระงับบาปครับ
อืม
สมณะ ได้ชื่อว่าผู้ระงับบาป
เหรอแกดูสิริยัง
นี่นะครับสิริบอก
ผู้ผู้ระงับบาป
ผู้ระงับบาป
นั่นแหละก็เป็นผู้ระงับบาปอันน้อยนิดแต่พูดว่าอย่างนั้น ใช่ไหม นั่นแหละ ก็เหมือนน้ำที่สาดออกไป แต่ก็ยังมีความเป็นสมณะอยู่ แต่น้ำที่สาดออกไปแล้วเนี่ย คว่ำ คว่ำ ก็เหมือนกับสมณะที่เป็นสมณะแต่มีความว่างเปล่า ข้าจำไม่ได้ เคยอ่านมานานแล้วตอนนี้ นานแล้วเมื่อกี้นี่
อืม เนี่ยสิบนาที
เออก่อนขึ้นมานี่เอง
ครับผม นานแล้วนะ
เออข้าข้าหาอินทรีย์ห้าอินทรีย์หกอยู่ ข้าคาใจแล้วทำไมถึงเป็นอินทรีย์ห้าทำไมถึงเป็นอินทรีย์หก มันผิดไปจากที่ข้าวินิจฉัยธรรมมาก ข้าถึงมาเข้าใจว่าอ๋ออินทรีย์ห้าก็คือ ตัวเดียวกับพละห้าเลย แล้วทำไมต้องใช้พละห้าแล้วทำไมต้องใช้อินทรีย์ห้า ใช่ไหม
ครับ
ทำไมใช้ตัวเดียวกัน
ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกอยู่แล้ว มันก็เป็นพละห้าไปสิ ก็คือกำลัง กำลังทางศรัทธากำลังทาง ปัญญากำลังทางวิริยะกำลังทางสมาธิและกำลังทางสติ จะไปเป็นอินทรีย์ห้าได้ยังไง มันต้องเป็นอินทรีย์หก ไม่ถึงจะถูก อืม เอาละ ไม่ต้องให้ถึงโน่นแล้ววันนี้เราได้บิณฑบาตก็มาถึงสี่โมงครึ่งแล้ว ก็ได้มานั่งพระเดียงสงฆ์กันก่อน ที่จะแยกย้ายไปทานอาหารกันเท่านั้นเอง
ครับ
แต่น้อยๆก็เป็นการ ได้ทำงานประจำวัน เหมือนมาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่นแหละ แต่เราได้มาฟังธรรม ให้เกิดปัญญา ขึ้นมา โดยที่ข้า ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรา ก็มีหน้าที่บอกกล่าว ถามอะไรถ้า ถามอะไรถ้าหากว่า ตอบไม่ได้ ข้าไม่อยู่ก็ถามสิริเอาเพราะข้าก็ถามสิริเหมือนกัน
ถาม
นึกว่าจะไป ไปที่ ChatGPT
สิริตอบได้หมด อืม แต่ตอบแล้วมันถูกหรือเปล่า นะครับก็ตอบตาม ตามตามที่ว่านั่นแหละ
ตามข้อมูลที่มันดึกมางั้น
ข้าถามว่า อินทรีห้า หรืออินทรีหก อินทรีห้า หรืออินทรีหกจำไม่ได้ถามอิสิริหรือว่า ตามที่พระอาจารย์ธรรมจักรได้ กล่าวไว้เป็นเช่นไรโอ้โหเหมือนตอบ กูไม่เคยกล่าวอย่างนั้นเลย อาจารย์ธรรมกะได้ ได้ตอบไว้ในอินทรีย์หกเป็นยังไง อินทรีย์ห้ายังไงโอ้มัน มันพูด
บรรยายเรียบร้อยเลย
กูนี่ตัวลอยเลย
เข้าเข้าไหมครับอาจารย์ บอกเข้าไหม คือตอบ
ไม่เข้าเลยอ่ะ มันไปสรุปเอาเองของมัน
อ๋อ
เอาละ ช่างแม่งสิริอย่างน้อยสิริก็
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรก็ถามเดี๋ยวนี้ถามสิริ
เอกลักษณ์ของมันอย่างนั้นนะไม่เคยชมใครเลย
ถ้ามันถ้ามันดึงประมวลไม่ได้มันจะชม
เออ
อืม
ถ้าดึงประมวลไม่ได้มันจะชมพวกนี้
ประมวล
ถ้ามันตอบได้มันไม่ยอมลดหรอกครับมันเก่งตลอด เอ ไอ เนี่ย
ถูกแล้วดีแล้ว
ถูกแล้วดีแล้วคุณไปพิจารณามาใหม่
สาธุครับ อีทางบุญญาพลังผลบุญใดทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ ขอผลบุญนี้เป็นวรปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์จึงสิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวัง ที่ได้ตั้งที่คิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุ ขอเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี คำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่เสื่อมไม่คลายจนกว่าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานแต่สาธุสาธุขอท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยเจริญ
เรื่องเอ ไอ ที่มันไม่ยอมเลยถ้ามันไม่มันเก่งตลอด
ในมรรคผลนิพพานด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวงเถิดสาธุสาธุ
พูดเทศ ประมวลให้เรา
คุยกันแค่นี้แหละครับวันนี้ขอสาธุคุณนะครับ
อย่าง มันมันประมวลให้เรา